ทั้งวันทั้งคืนมามาไม่รู้จะพากอะไรนะกูเนี่ยฮะกูไม่รู้กูจะพูดอะไรกับมึงแล้วเนี่ยฮะกูหาอะไรจะพูดกับมึงเต็มที่แล้วนะกูไม่รู้กูจะพูดอะไรเนี่ยกูพูดแล้วพูดอีกแล้วนะ มึง <laughs> มึงจะไม่ไป กูต้องจะทนแล้วนะ กูต้องจะทนแล้วนะเว้ยไม่คิดจะไปจริงๆอะ ขอบคุณผู้ติดตามทุกคน ตอนนี้ก็ถึง หนึ่งร้อย ซับแล้วนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน ซับแล้ว ไปกันต่อเลย อ่าแล้วครับผมก็กราบสวัสดีด้วยผมตอนนี้ผมเวฟ น้ะนะผมในเกม Tom and Jerry Chase กันอีกแล้ว นะครับผมตอนนี้เราก็มาเร่งเป็นหนูในการลงแรงนะผมซึ่งผมจะบอกว่าอืมตัวของผมอ่ะจริงๆมันมีหลายตัวนะทุกคนตัวหนูของผมมันมีเยอะเหมือนกันนะผมแต่ถามว่าผมจะเล่นตัวไหนนะผมผมก็จะเล่นตัวเดิมนะผมซึ่งเพราะว่า เราไม่อยากจะใช้เออเปิดบัตรทดลองนะผมเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าจะใช้เก็บบัตรไปเพื่ออะไรนะผมแต่ว่ามันต้องมีสักวันครับผมที่เราจะมาเปิดบัตรตัวละครใช้กันนะผมแต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะผมว่าอาจจะให้แรงโหดๆหน่อยนะผมเราอาจจะเปิดบัตรมาเล่นกันนะผมตอนนี้นะครับผมจะบอกว่าตอนนี้ ผมอยู่แรงโกแล้วนะผมโกสามนะผมสำหรับหนูเป็นโกสามแล้วนะครับผมโอ้โหไวมาเล่าบอกเลยว่าผมเล่นทั้งวันทั้งคืนนะครับผมมีลงแรงคือเล่นอย่างเดียวเลยนะผมบอกเลยว่าติดจะจัดนะผมโอเคตอนนี้อยู่แรงโกแล้วนะผมบอกเลยว่าความโหดความมันความเดือดมันจะโหดสุดๆเดือดสุดๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่า มา โอ้มันเปลี่ยนเสียงปะรู้สึกมันจะเปลี่ยนเสียงพูดนะมันรู้สึกมันไอ Tom and Jerry Chase เมื่อกี้โอเคช่างมันช่างมันโอเคผมเรามาโผล่ที่ห้องกลางนี้เนาะโอเคเจอ เอ็ก พี ทางขวานะรู้สึกได้ เอ็ก พี จะอยู่ทางขวาเพราะเห็นมุม map เปิดอยู่ใช่ปะอ๋อชีตครับผมชีตโอเคตรงนี้ไม่มี เอ็ก พี เอ็ก พี น่าจะอยู่ข้างบนหมดเนาะ แล้วทำไมสีฟ้ามันไม่เก็บ เอ็ก พี วะทุกคนไอ้สีฟ้ามันไม่เก็บ เอ็ก พี วะเอ้ยบ้าไปแล้วโอเค เอ็ก พี อยู่ข้างบนอีกก้อนหนึ่งนะผมเดี๋ยวว่าแมวอยู่กับข้างบนด้วยประเด็นคือแมวอยู่ข้างบนนะผมเพราะฉะนั้นมันต้องระวังระวังหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะชิปเป่งนะครับผม แมวลงไปข้างล่างแล้วผมเดี๋ยวเราจะใช้จังหวะนี้ฉวยโอกาสขึ้นไปเก็บข้างบนกันแฮ่แฮ่แฮ่กินฟรีจ้ะกินฟรีกินฟรีโอเคกินแมวอยู่กับผมแมวมาหาผมแมวมาหาผมผมจะไม่อยู่รออะไรทั้งนั้นนะผมผมจะขอ move on นะผมผมจะขอ move on นะจังหวะนี้บอกเลยว่ามันมาละเก้าวิเก้าวิอย่าปาอะไรมานะจ๊ะอย่าปาอะไรมาขอ อย่าปาอะไรมาไงเล่า ไม่เป็นไรครับผม มันเปลี่ยนเสียงจริงนะทุกคนมันเปลี่ยนเสียงผู้หญิงนะครับผมผมรู้สึกได้ว่ามันเปลี่ยนเสียงนะผมไม่เป็นไรครับผมเราได้มาสองก้อนก็ไม่เป็นไรนะผมขอโทษทีเป็นความผิดฉันเองนะผมขอโทษมา ฉันจะจุกให้ดูนะผมว่าของจริงแล้วมันเป็นยังไง ขอโทษจ้าไม่น่าปากดีเลยกูกูไม่น่าปากดีเลยนะครับผมไม่น่าปากดีเลยโอ้ ที่ล้มเมื่อกี้คือ คนนะทุกคนที่ผมล้มเมื่อกี้คือคนคนมันตะโกนแล้วผมล้มพอล้มให้โดนแมวตีโอ้ my god ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย มาเถอะมาเถอะมาขออีกทีขออีกทีจะจุกโชว์ซะหน่อยโอ้โหระดับนี้น่าไม่มีพลาดนะผมมา มามามา โอเคสวยจ้าสวยสวยครับผมมามาอย่าไปโดนคนก็พอเฮ้ย เฮ้ยผมเป็นไรเมื่อกี้อะเมื่อกี้ผมเป็นอะไร เมื่อกี้เนี่ยผมกระตุกเหรอหรืออะไรเฮ้ยเอาอะ เออตะโกนตะโกนขอบคุณที่ตะโกนแต่มึงได้ช่วยกูไหมเนี่ยกูถามหน่อยมึงได้ช่วยกูไหมครับเพื่อน ไม่ได้ช่วยกูเลย โอโอโอใจเย็นเย็นใจเย็นโอ้โหมึงปาน้ำแข็งใส่ตัวเองทำอะไรกันวะเนี่ยถามจริงใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น help me ก่อน โอเค help me นะครับผม ทำอะไรกันวะเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยใจเย็นใจเย็น โอ้โหเพื่อนล้มล้มละนาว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  ขอโทษทีครับผมเป็นความผิดของผมเองครับผมจังหวะนี้พูดเลยจริงๆว่าเป็นความผิดของผมเองผมพลาดผมพูดได้ว่าผมพลาด เช็ดแล้วผมล้มอีกทำไมวะ โอ้โหปวดหัวเลยครับผมปวดหัวเลยครับ อย่าเสือกอย่าเสือกอย่ามาเสือกยุ่งกับเพื่อนกูกูพูดแค่นี้อย่ามาเสือกยุ่งกับเพื่อนกู แล้วก็ผมเพื่อนใครใครก็รักนะผมเพื่อนใครใครก็รักนะครับผมอ่ะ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 ขอกินอาหารแป๊บทีหนึ่งไม่ไหวแล้วจะตายแล้วเฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนเพื่อนถอยก่อนนะเพื่อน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 ต้องถอยก่อนนะผมขอเป็นดันชีสก่อนนะผมเพื่อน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 ต้องดันชีสนะโอเคถอยก่อนนะครับผมอือหือ แมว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 มาครับแมวไม่ได้มาครับผมโอเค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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแมวขึ้นมาแมวขึ้นมา โอเคแมวขึ้นมาแมวขึ้นมา เพิ่มเลือดให้เพื่อนทีนึงโอ้โหโดนซ่อมอีกไอ้บ้าเอ้ย โอ้โอ้ก็มาดิมาดิจุกโชว์มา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 เดี๋ยวจุกโชว์ให้ดูว่าของจริงเป็นยังไงมาตามมาดิแน่จริงก็ตามมาอ่ะมากูให้เลยมามากูให้ตามกูเนี่ยมาดิ โอ้มันขี้โกงอ่ะมันจะไปอะไรวะมันจะไปตะโกนคนน้ำพรื้วะฮะ มันไปตะโกนคนนะทุกคนมัน คนน่ะมันเป็นเพราะคนเข้าใจปะ เฮ้ยผมไม่ได้ล้มเพราะผมล้มเพราะคน แล้วบินแล้วด้วย อะไรวะ โอเคผมมาตอนเกมต่อไปนะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าเมื่อกี้ ผมพลาดที่ไปอยู่ไอ้ห้องที่มันมีคนนะผมบอกเลยว่าผมพลาดที่ไปอยู่ไอ้ตรงห้องมีคนนะผมปกติผมจะไม่เคยเจอแมวที่แบบเล่นเก่งๆขนาดฉลาดว่าแมวอยู่ตรงนี้นะแมวอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เห็นอยู่นะผมโอเค คือปกติผมจะไม่ค่อยเจอแมวที่แบบฉลาดขนาดแบบว่าไปทำให้คนมันตะโกนร้องแล้วแบบตัวเองเปิดเกาะอยู่อะเข้าใจปะปกติคือจะเจอแบบตัวเองก็จะล้มไปด้วยแต่อันนี้คือตัวเองเปิดเกาะอยู่นะผมแล้วก็ไป ไปแบบไปไปไปโดนคนเพื่อให้คนตะโกนนะผมแล้วหนูก็จะสตันโอ้โหนี่แบบเพิ่งเคยเจอเหมือนกันแมวที่เล่นเก่งอย่างนี้นะผมโอ้โหแบบโหดเกินนะผม คือคำนวณอะไรไว้เรียบร้อยอะคือตัวเองเปิดเกาะเสร็จก็ไปกระทืบคนนะผมมันก็เลยสตันอะไรอย่างนี้ว่าไปนั่นมาจบไปแล้วเกมหนึ่งเกมเดียวผมพลาดเองนะผมมาเกมนี้เราจะไม่ให้พลาดนะครับผมอ่ะอ่ะอ่ะ จังหวะนี้เก็บชีสได้ทั้งหมดสามชีสเก็บเค้กได้สามก้อนนะผมผมก็จะบอกเพื่อนว่าให้ถอยถอยถอยก่อนนะครับผมเนื่องจากว่า จะได้ไม่เสียเค้กกันไปนะครับผมเค้ก เอ็กซ์ พี นะจ๊ะอืม มากลับเข้ารูกันเถอะ โอเค มาครับผมไปดันชีสกันเลยนะผมไม่เสียเวลาเราจะชนะเลยแน่นอนครับผมอ่ะอ่ะ เข้าไปดิ โอเคสวย มา ลางไม่ดีแล้วตอนนี้ลางไม่ดีแล้วโดนอันนี้มันทุบหน้าอีกครับผมโอ้ยอะไรอะชีส ชีส ชีส เฮ้ยชีสโอเคแม่งเอ้ยเกะกะเว้ยโอเคโอเคมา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 ดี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 ใจเย็นๆใจร่มๆใจเย็นโอเคมามามา ดันไปนะผมเออไอตัวนี้มันช่วยเราด้วยนะเนี่ยโอเคโอเคมามาดันไปดันไป ต้องชนะเดี๋ยวโอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้ rank gold ยังไม่ได้เปิดให้ทุกคนดูนะว่า rank gold จริงๆนะผมไม่ได้ตอแหลนะผม <laughs> โอเคโอเคก็อย่างนี้นะผม rank gold มันก็จะเป็นแบบอืมโหดๆอย่างนี้แหละครับผมอ่ะอ่ะก็มันของจริงอะนะอ่ะอ่ะโอเคโอเคมาช่วยกันดัน มันก็จะอย่างนี้แหละครับผม rank gold มันก็จะแบบเจอแมวเจอแมวระดับโกด้วยกันนะลง rank ก็อย่างนี้นะครับผมเป็นแบบปกตินะเออมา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  กระโดดข้ามไปไม่ไม่ไม่หลงไม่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  stun ได้ไงวะไปเอาชีสห้องฝั่งนู้นรู้สึกแมว เอ เอฟ เค แน่ๆแมว เอ เอฟ เค แน่ๆครับผมชัวร์ๆเฮ้ยไม่ เอ เอฟ เค นะรู้สึกจะอยู่กับสีม่วงนะผมอยู่อยู่กับสีม่วงนะครับผมเพราะว่าสีม่วงโดนตีไปแล้วจังหวะเนี้ยโอเคโอเคสีม่วงโดนตีไปแล้วนะผมแมวไม่ได้ เอ เอฟ เค นะทุกคนอืม แต่มันตีใครไม่ได้เลยต่างหากโอเค ก้อนที่ สองโอเคเอ้ยก้อนที่สี่แล้วไอ้บ้าโอเคมาช่วยกันดันสามคนสีม่วงจุกอยู่นะผมอ่ะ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  เก่งไปเลยเพื่อน แมวมาโอเคได้ยินเสียงปิดเปิดประตูนะครับผมเพราะฉะนั้นเป่าแต่ไปทีหนึ่งนะผมและเราก็จะวิ่งไปเฮ้ยเพื่อนอย่าล้มนะเพื่อนโอเคแมวล้มครับผมสวยเลยโอเคเราจะไปดันชีสก้อนสุดท้ายกันจังหวะนี้แมวล้มเราก็จะไปดันชีสก้อนสุดท้ายกันซึ่งสีม่วงก็ไปแล้วแหละโอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะผมอ่ะอ่ะอ่ะโอเคไปเลย ปิดปิดหน่อยปิดปิดเพิ่มเลือดนะจ๊ะปิดปิดเพิ่มเลือดโอ้ good boy มามามาก้อนสุดท้าย ผมโดนอะไรสักอย่างที่มันแบบระเบิดตู้มอย่างนี้นะผมเออเออไอ้บ้าเอ้ย ลุกโอเคเป่าแต่ โอเคเป่าแต่เพิ่มเลือดนะจ๊ะดัน ดัน ดัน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 โอเค ระวังแมวด้วยนะจ๊ะที่รักโอเค โอเค ไปต่อ แมวยังแบบกระดุกกระดูนะผมแมวกระดุกกระดูอยู่ เยี่ยมเลยประตูอยู่ตรงนี้พอดีเลยโอเคเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียม เตรียมเตรียม อะไรก็ได้มันป่าได้เช่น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 จานนะผมก็ ป่าเข้าไปแล้วก็ลูกกอล์ฟของโปรดผมเลยเนี่ยลูกกอล์ฟของโปรดผมเลย เป็นอะไรระเบิดวะฮะเป็นอะไรระเบิดเป็นอะไรระเบิดเป็นอะไรโดนอะไรระเบิด แม แมวล้มอยู่ทุบไม่ได้จ้ะโทษที I'm sorry นะจ๊ะเอ้ยลูกกอล์ฟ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 ปาพี่ปาไป ติดแมวอีกไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยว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 ขอลูกกอล์ฟขอลูกกอล์ฟโอเคปา ระเบิดระเบิดโอเคระเบิดแรงมากปาผลไม้ไปสวยตอนนี้ชนะร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าบอกเลยว่าแพ้ก็เลิกเล่นไปซะนะครับผมมาขนาดนี้เดี๋ยวแพ้ก็เลิกเล่นไปซะนะครับผม มาขนาดนี้แล้วแพ้ก็เลิกเล่นไปซะนะครับผม แตกไปแล้วครับผม หนูชนะ เนี่ยเป็นไงบอกแล้วว่าแรงโกสามแล้วนะผมสำหรับหนู <laughs> ไม่ได้โม้อ่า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 เดี๋ยวให้ดูแมวด้วยอ่ะตอนนี้แมวก็อยู่ที่ silver สามเหมือนกันนะผมบอกเลยว่าจังหวะนี้เล่นเกมนี้ติดมากๆครับผมทั้งทั้งหนูทั้งแมวเล่นแม่งเล่นแม่งทุกอย่างนะผมบอกเลยว่ามันสุดๆเลยนะครับผม <laughs> โอเคไปเกมต่อไปกัน จริงๆผมก็มีตัวเยอะนะผมอยากจะแอบเปิดตัวสักตัวหนึ่งเล่นดูนะครับผมแต่ว่า ไอตัวนี้มันก็ไม่ได้แย่อะทุกเอาจริงๆนะทุกตัวมันก็ไม่ได้แย่นะผมมันอยู่ที่ว่าเราถนัดเล่นยังไงนะผมถ้าอย่างไอตัวไอตัวเนี้ยมันก็แบบไอตัวแว่นขยายเนี่ยไอตัวที่สองเนี่ยมันแว่นขยายเนี่ยมันก็แบบสายแบบ stealth ซุ่มเงียบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบ ตัวผมอ่ะโอ้โหเล่นกันอย่างนี้เลยอะสองสองเลยอะตัวเดียวกันซ้ำๆเลยอะสุดๆเว้ย คือจะบอกว่าถ้าเป็นอย่างตัวผมอ่ะก็มียังมีแบบ skill ใช้ค้อนทุบไงอันนั้นยังแบบพอช่วยเพื่อนได้นะผมแต่แต่ว่ามันก็มีหลายตัวนี้ที่แบบแบบแบบ skill ช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แล้วแต่นะผมว่าเราถนัดเล่นยังไงนะครับผม แต่ผมยังจะเล่นตัวแรกต่อไปจ้ะ ยังจะเล่นตัวแรกต่อไป ไป
The cat is on site.
แมวอยู่ข้างบนโอเคแมวอยู่ข้างบนกับผมผมจะปิดผ้าทูแมวมาแล้วแมวมาแล้วเพราะฉะนั้น เอ็กซ์ พี อยู่ข้างล่างโอเคผมจะขอแวะไปเก็บ เอ็กซ์ พี ทีหนึ่งโอเคแมวมาแล้วแมวมาแล้วแมวมาแล้วแมวมาระวังด้วยระวังแมวระวังแมวระวังแมวแมวยังอยู่ตรงนี้โอเคเรียบร้อยครับผมเจอ เอ็กซ์ พี ทั้งหมดสามก้อนเรียบร้อยแล้วนะผมแต่ว่าอย่าโดนตีก็พอถอยนะจ๊ะถอยโอเคเพื่อนสีม่วงเก็บได้สองก้อนเลยนะทุกคนเอาเรื่องเอาเรื่องถอยนะผมถอยถอยไว้โอเคเราจะได้ไม่เสีย เอ็กซ์ พี รู้สึกแมวมันกำลังจะขึ้นไปหาสีม่วงนะเฮ้ยเฮ้ยระวังสีม่วงสีม่วงอย่าประมาทผมไม่ชอบเลยพวกเล่นแบบประมาทเนี่ยอย่าล้มนะเฮ้ยสองก้อนโอเคครบเรียบร้อยครับผมเราเอาชัวร์ไว้ก่อนไปดันชิดกันดีกว่าที่รักก็โอเคมาตรงนี้ขึ้นไปทีโอเคขึ้นมาแล้วชิดอยู่ตรงไหนวะชิดอยู่ตรงนี้โอ้ติดกับดักโชว์ไปทีนึงอะอย่าไปกลัวติดกับดักโชว์ไปทีนึงเลยครับผมโอเคเฮ้ยเพื่อนล้มยังไวเลยเพื่อนล้มยังไวเลยเพื่อนล้มยังไวเลยอะไรวะโอ้ยเพื่อนใจเย็นๆดิวะโหขอแบบดันชงดันชิดให้ก่อนสักหน่อยดิวะโอ้โหเอ้ยมามาเน้นไปที่ค้อนเลยนะผมจะแบบกะไปทุบตีนแน่ๆแบบขอบใจหมาเอ้ยขอบใจเพื่อนที่ไปโดนแทนเรานะครับผม <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนแล้วกันนะอืมต้องไปสิครับไม่งั้นจะจะจะมีทีมไว้ทำไรใช่ไหมล่ะเออไประดมทุนช่วยเพื่อนสีเขียวไปแล้วเอาจริงๆสีเขียวไปแล้วนะผมแต่ว่าสีเขียวไม่ช่วยวะช่วยเฮ้ยอะไรเนี่ยชดเชิดอะไรวะแมวอยู่ไหนวะถามจริงแมวอยู่ไหนเนี่ยแมวอยู่ไหนวะทำไมไม่มาไล่จับหนูวะปล่อยให้ช่วยกันง่ายๆอย่างนี้เลย What งงงงช่างมันนะผมช่างมันเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะผมไม่ว่ามันจะทำอะไรก็เรื่องของมันนะผมเราจะทำหน้าที่ของกูว่าแล้วมันหายตัวแน่ๆกูว่าแล้วมันหายตัวแน่ๆครับผมไม่งั้นมันไม่มา ไม่งั้นมันไม่หายไปไหนหรอกครับผมมันหายตัวแน่ๆอยู่แล้วก็ว่าอยู่หายไปไหนก็ว่าอยู่ให้ทั้งวันอะ มันจะชนอะไรก็พอให้ทั้งวันถ้าไม่ชนอะไรให้ทั้งวันเลยจริงๆไม่ต้องไม่ต้องชนอะไรทั้งนั้นน่ะ เข้าใจคำนี้ป่ะแบบไม่ต้องชนอะไรเข้าใจคำนี้ไหมแบบไม่ต้องชนน่ะมันก็จะให้ทั้งวันได้ไงเข้าใจป่ะแต่ถ้าชนมันก็ให้ทั้งวันไม่ได้ไงเข้าใจไหมแบบ เข้าใจไหมเข้าใจคำนี้ใช่ไหมฮะแบบ เออนั่นแหละครับผมก็น่าว่าไปนั่นนะผมให้เพื่อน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 ดันชีสไปแล้วก็ขอจุ๊บไปแบบง่ายๆจุ๊บแบบจุ๊บเด็กน้อยอะจุ๊บเด็กน้อยอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ย แมวเลี้ยงโกจริงปะเนี่ย โอ้โดนโดน จังหวะนี้โดนเพิ่มเลือดทีครับผมจังหวะนี้โดนเพิ่มเพิ่มเพิ่มเลือดทีเพิ่มเพิ่มเลือดทีเพิ่มเพิ่มเลือดทีนะครับผมโอ้โหจังหวะจังหวะนี้โดนใจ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 ครับผมโดนใจโดนใจ โดนใจทั้งวันทั้งคืนอะทั้งวันทั้งคืนอะทั้งวันทั้งคืนอะ ทั้งวันทั้งคืนก็มาดิทั้งวันทั้งคืน ไม่ไปไหนก็ไม่ไปไม่ไปเหมือนกันไม่ไปเหมือนกันบอกเลยว่าไม่ไปเหมือนกัน ป่าหน้าด้วยมันไส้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 ทั้งวันทั้งคืนมามาไม่รู้จะพากอะไรนะกูเนี่ยฮะกูไม่รู้กูจะพูดอะไรกับมึงแล้วเนี่ยฮะกูหาอะไรจะพูดกับมึงเต็มที่แล้วนะกูไม่รู้กูจะพูดอะไรเนี่ยกูพูดแล้วพูดอีกแล้วนะ มึง <laughs> มึงจะไม่ไป กูจะทนแล้วนะ กูจะทนแล้วนะเว้ยไม่คิดจะไปจริงๆอะ เอ้ามึงไม่ไปกูก็ไม่ไปอะกูอยู่มึงนี่แหละ ไม่ไปกูก็ไม่ไปล้มทุบตีนด้วยหมันไส้หน้าทุบตีนด้วยหมันไส้หน้าหมันไส้หน้าทุบตีนด้วย ทุบตีนด้วยหมันไส้หน้าเอาดิเอาดิ <laughs> เอาเอามึงไม่ไปกูก็ไม่ไปกูก็อยู่เอาไปมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว <laughs> โอ้ยอะไรวะ โอ้ตาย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  โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยสีม่วงดันหน่อยนะผมโอ้โหตายแล้ว โอ้โหโอ้ล้มอีกแมวล้มอีกนะผม สงสารว่ะสงสารเลยอะโอ้โหอยู่กับผมเกือบเกือบห้านาทีป่ะวะเมื่อกี้สองสามนาทีได้อะโอ้โหดันชีสสองสามก้อนเลยยังไม่ไปไหน สุดจะทนจริงๆคนเรา ไป เฮ้ยน่าจะตามสีเขียวมาป่ะวะน่าจะตามสีเขียวมาแน่เลยเอ้ยไม่ได้ตามมานี่ยังอยู่กับสีฟ้านะเอ้ยมันจะไป ตามสีฟ้านะผมเดี๋ยวเราจะมุดท่อไปหาสีฟ้าแล้วกันจะได้ไปช่วยสีฟ้าดัน โอเคมา สีฟ้าก้อนสุดท้ายและท้ายที่สุด เสร็จประตูอยู่ข้างบนจ้าสวยงามเดี๋ยวเราขอติดจานไปด้วยหนึ่งถ้วยนะผมจริงๆอยากได้เป็นลูกกอล์ฟมากกว่านะทุกคน เฮ้ยลูกกอล์ฟมันจะดีกว่าอะไรเงี้ยเธอ ไปแล้วอ่ะเพื่อน warp ไปแล้วผมต้อง warp ตามผมต้อง warp ตาม โอเคมาไปกันดีกว่า speed ไปเลยแมวอยู่ไหนวะแมวแมวไม่เล่นแล้วแหละผมว่าแมวงอนเอาจริงผมว่าแมวงอนผมงอนผมเนี่ยเชื่อไหมเฮ้ยไม่ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่มันยังเล่นอยู่แล้วมันยังเล่นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขอ เอาชิปเพื่อนเอาไปแล้วผมจะเอาไอ้นี่ก็น้ำยาน้ำยาเนี่ยน้ำยาทุบแต่ว่าเพื่อนเอาแล้วโอเคโอเค เพื่อนเอาไปแล้วเราก็แล้วก็เอาอย่างอื่นปาไว้นะครับเช่นลูกกอล์ฟอะไรเช่นนี้ กินน้ำยาทีหนึ่ง โอเคน้ำยาหายตัว โอเคสวยเพื่อนปาไป โอ้ผมโดนผมโดนผมโดนน้ำยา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 มึนหัวน้ำยามึนหัว ขอรอลูกเออตรงนี้โอเค โอเคสวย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 จะแตกเพื่อนจะแตกแล้วอีกที อีกอีกขออีกขออีกโอเคขออีกดีดีทำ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 ดี support ทางนี้ทางนี้ support ทางนี้ support ปาปา โอ้ยปาไม่โดนเดี๋ยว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 กำลังกำลังใกล้ใกล้กำลังเรียบร้อยแตก หนูชนะจ้า เรียบร้อย โอเค สวยชนะไปสองเกมนะผมเกมแรกพลาดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะผมจังหวะนี้แรงก็น่าจะขึ้นไปที่ ขึ้นบอกว่า เออโอเคยังเป็น หนึ่งดาวอยู่นะผมโกสามหนึ่งดาวนะครับผมโอเคสวยเลย โอเคผมงั้นคลิปนี้พวกเราขอพักเบรกไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็แวะมาเล่นกันเหมือนเดิมนะผมเนื่องจากว่าเล่นกันชอบเล่นมากนะผมผมเนี่ยแหละผมเนี่ยชอบเล่นมากนะผมเออเข้ามาลงแรงสนุกสนานนะผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ใกล้จะถึงสามร้อย sub แล้วมั้งใกล้จะถึงสามร้อย sub แล้วนะครับผมเออก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับผมเออแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ see you.